สวัสดีค่ะ เรามารีวิว pattern อันนี้กันเนาะ เรามาเรียนรู้อันนี้ pattern อันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงทรงสอบนะแบบนี้นะเนี่ยอันนี้ดิฉันวาดไม่ค่อยเป็นนะคะมันก็เลยออกมาประมาณนี้ เนี่ยดิฉันวาดแล้วมันแหวกเห็นขานะคะ ของเขาจะประมาณนี้เนาะ ก็คือ เกย ก็คือมันจะเกยจากด้านข้างทั้งสองข้างนะคะเย็บล็อกอยู่ที่สะโพก อย่างนี้นะเนี่ย เย็บล็อกอยู่ที่ตรงนี้ทั้งสองข้างซ้ายขวา ก็จะเกยเหมือนกันแล้วก็ผ่า <coughs> ตลอดแนวนะ ตัวนี้จะทำซับในที่ครึ่งตัวพอนะคะ ในลักษณะงานแบบนี้มันสามารถทำซับในได้เต็มตัวและครึ่งตัวแต่อันนี้เลือกที่จะทำครึ่งตัวเพราะว่ามันแหวกอันนี้ นะเวลาเราเดินมันแหวกไม่มากหรอกนะแต่อันนี้มันเป็นรูปวาดมันดูโอเวอร์ไปหน่อยเนี่ยมันจะแหวกไม่มากแบบนี้เนาะ อย่างนี้นะ ทีนี้มันก็จะมองไม่เห็นตะเข็บหรอกแต่ถ้าใครอยาก ปิดตะเข็บก็ทำซับในเต็มแล้วก็ชิ้นหน้าเนี่ยเอาซับในเย็บหลบหรือจะทำสาบแล้วก็เย็บหลบ เข้าไป มันจะยากกว่ามันจะมีขั้นตอนเยอะกว่านะคะแต่อันนี้แม่หม่องจะ ให้ทำเป็นซับในสั้นนะคะแล้วก็ตัวเนี้ย ก็จะเป็นอัดกาวธรรมดานะคะ โดยสาบตรงเนี้ย โดยสาบตรงนี้ จะอัดกาวไปเลย จะเย็บกลับแล้วก็เย็บกลับด้วยผ้ากาวแล้วก็อัดกาวไปเลยนะคะ ส่วนเกรนผ้าก็จะเกรนผ้าตรง มาอย่างนี้นะบริเวณนี้จะตกเฉลียงนะ งานลักษณะแบบนี้นะจะใช้ได้ด้วยโดยผ้าไหมที่อัดกาวที่ ทรงอยู่ตัวนะถ้าเกิดทำเป็นแนวราตรีผ้าลื่นๆไม่แนะนำให้วางผ้าเกรนนี้นะคะ ให้วางผ้าเกรนตรงอยู่ตรงนี้ เนี่ยแต่อันนี้เลือกวางเกรนตรงกลางแบบนี้ก็คือผ้ามันทำได้ถ้าเกิดเป็น ผ้าที่เป็นเนื้อลื่น มันจะทำไม่ได้นะคะ มันได้แต่มันทำยากเพียงมันจะตกลูกตรงนี้ นะมันจะตกลูกแล้วยืดนะแต่อันนี้มันเป็นผ้าไหมมันสามารถทำได้ โอเคเรามาดู ส่วนเสื้อ แขนก็จะเป็น ไหล่เบียงแล้วก็เป็นแขนแยกย้วย แล้วก็เสริมเนี่ยเป็นแยกย้วยแล้วก็มี2 step นะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว pattern กัน pattern ก็จะประกอบด้วยเนาะ ตัวโครงกระโปรงนะคะก็จะเป็นชิ้นหลังแบบนี้นะ เป็นชิ้นหลังเป็นทรงสอบปกติแบบนี้นะนี่คือชิ้นหลัง แล้วตรงนี้ก็จะทำเป็นตัดซับในนะคะ จะให้เขาไปแบบนี้เลย เพราะว่าอันนี้ตัดตัวตัวนะไม่ได้ตัดแบบว่าทีละหลายๆตัวเพราะว่ามันทำได้ยาก นี่ตัดตัวตัว อันนี้ก็จะเป็นเผื่อเย็บ ที่2 เซนนะเผื่อเย็บที่2 เซนแล้วเย็บเสร็จแล้วความยาวจะอยู่ตรงนี้นะนี่คือตัดซับใน ชิ้นหลัง อันนี้แล้วก็ยาวๆเนี่ยก็คือตัดซับใน ก็คือตัดตัวนะคะตัดตัวชิ้นหลังนะตัดผ้า2ชิ้นใช้เกรนผ้าตรงนะคะ ไปชิ้นหลังเสร็จ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของซับในชิ้นหน้านะคะก็จะคัดออกมาให้แบบนี้นะคะก็จะวางสันทบหน้าอันนี้กลางหน้าอันนี้เป็นเกล็ด ตัวซับในนะคะอันนี้ก็จะใช้เกรนผ้าตรงนะอันนี้นี่เป็นส่วนของซับในตัดผ้า1ชิ้นสันทบผ้านะคะ เสร็จแล้วก็จะมาที่ขั้นตอนของกระโปรงอีกนะคะ โปรงอีก ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นชิ้นนี้ชิ้นบนนะคะ ชิ้นบนคือชิ้นนี้ชิ้นที่มีเดรฟ แล้วก็ชิ้นขวามือนะคะที่บานที่ถูกแหวกออกไปเนี่ยนะคะ จะเป็นชิ้นขวามือที่จับแยกเดรฟแล้วก็ล็อกมาที่ด้านซ้ายอันนี้แหวกเปิดนะก็จะเป็นส่วนนี้ ส่วนตัวนี้เลย กล้องมันสูงได้แค่นี้นะคะมันไม่สามารถมองมุมกว้างได้กว่านี้แหละ ก็จะเป็นแบบนี้นี่ก็คือส่วนเอวแล้วก็จีบคว่ำนะอันนี้จะเป็นจีบคว่ำนะคะ จีบคว่ำลงแบบนี้นะคะ อันนี้เวลาเราเย็บ เราขึ้นหุ่นดูด้วยนะคะ เกล็ดมันอาจจะถูกยืดแยกขึ้นไปอีกนะคะตามแพทเทิร์นอย่างเดียวตรงนี้มันจะพองนะตรงนี้มันจะพองเยอะ ถ้าเกิดว่า เราไปเย็บเนี่ยเราจะไล่ทิ้งขึ้นไปด้วยเพราะว่ามันเป็นผ้ามันมีความยืดหยุ่นตัวนะคะไล่ทิ้งขึ้น มันจะสูงขึ้นไปอีกนะคะ มันจะสูงขึ้นไปอีกนี่มันเป็นกระดาษมันก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเย็บอย่างนี้อย่างนี้ไปเลยก็ได้โง่ๆแต่มันจะพองตรงนี้นะเราต้องตรวจเช็คงานด้วยเวลาเย็บนะคะแพทเทิร์นอย่างเดียวไม่สามารถทำให้ชุดสวยได้นะคะต้องมีเทคนิคในการเย็บด้วยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็น กลางหน้านะคะแล้วก็เป็นเกรนผ้าด้วยวางเกรนผ้าตรงนี้เลยส่วนบริเวณนี้ก็จะตกเฉียงไปตามประสานะคะ ใช่อย่างนี้นะเวลาเย็บนะคะอันนี้ อันนี้จะไม่เผื่องอกแงกแบบนี้นะ จะตรงๆไปแบบนี้ ใช้ผ้ากาวเย็บกลับ แล้วรีดให้เรียบร้อยเย็บกลับไปเลยจะได้ง่ายเสร็จแล้วก็พับชายขึ้นแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็ไว้เย็บล็อกเวลาเราเย็บเราก็เย็บปื๊ด แล้วก็เย็บปื๊ดเนี่ยเพื่อให้ตีนผีเดียวจะได้เย็บง่ายๆแบบนี้ แล้วก็เย็บกลับเข้าไปแล้วก็รีดติดแล้วก็ค่อยลอกกิ่งลอกเส้นออกมานะคะ และรักษาระยะรักษา ความ ย้วยตรงนี้ไว้นะคะเวลาเย็บต้องใช้เทคนิคการเย็บนิดหน่อยนะคะ ถ้าย้วยแล้วเป็นผลให้ชุดไม่สวยเลยนะคะถ้าจะให้ดี ตอนที่วางกับผ้ากาวอ่ะ ใช้กระดาษรองแล้วแพทเทิร์น คีบเลยนะแล้วก็ เย็บ ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันยืดก็แล้วกันหรือจะเย็บกันยืดก่อนครั้งหนึ่งแล้วค่อยเย็บนะก็จะปลอดภัยนะคะ ถัดไป เป็นชิ้น ซ้ายนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะเย็บเกรด1เกรด2อันนี้กลางหน้านะคะจะเป็นเกรนผ้าตรงด้วยนะคะเป็นเกรนผ้าด้วย เย็บลักษณะเดียวกันกับชิ้นขวาก็คือเย็บกลับ นะคะเย็บกลับกับผ้ากาวเข้าไปแล้วก็รีดให้เรียบร้อยแล้วก็ ลอกเส้น เนาะ ลายผ้าให้ตรงนะคะ ถัดไปอันนี้เสร็จแล้วเนาะ ชิ้นถัดไปนะคะ ก็จะเป็นชิ้นชายพก ชายพกก็จะอยู่ตรงนี้นะ สอดเข้าไปตรงเอวนะคะตรงนี้ เมื่อมันวางเกยกันซ้ายและขวานะคะ ซ้ายและขวาวางเกยกันแบบนี้ ซ้ายและขวาวางเกยกันนี่มันจะชนกันอยู่ตรงนี้เวลาเดินมันก็จะค่อยๆแหวกออกเนาะ แบบนี้มันไม่โป๊อันนี้ ลักษณะของเขา ไม่ได้ทำให้เนื้อตรงนี้หายนะเวลาเดินมันค่อยแยกนะคะ ประมาณนี้ เวลาเดินมันค่อยแยกออกแบบนี้ เป็นทรงที่แบบว่า สุภาพ <laughs> ไม่โป๊เลยไม่มีความโป๊เลย <coughs> ตรงนี้ <coughs> ก็จะปิดเกล็ดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม วางเกยกัน แบบนี้นะ วางเกยกันก็จะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ชายพกเหมือน ชุดไทยเลยใส่เข้าไป ปืบนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จในขั้นตอนของกระโปรงแล้วนะคะ ออกไป มีชายโพกออกไป มาที่ชิ้นโครงเสื้อนะคะโครงเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้ ชิ้นนี้ทำทั้งวันเลยนะ ทำทั้งวันเลย สร้างออกมาแล้วก็กรอบออกมาเพื่อที่จะส่งลูกค้าชุดนี้คือทำทั้งวันนะ ก็จะเป็นส่วน ของโครงเสื้อนะคะก็จะเป็น ชิ้นกลางหน้า แล้วก็จะเป็นชิ้นขวา ตัวนี้จะไม่เน้นให้ เก็บใต้ทรงมากนะเน้นให้แนบข้างบนแล้วตรงนี้ก็ปกติเล่นลายใช้ลายช่วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราจะเก็บลายไม่ให้เห็นเส้นคัตติ้งเนาะ ถ้าเกิดว่าเรา ต้องการที่จะ เน้นทรงเราก็ขีดขึ้นไป นี่นะเน้นใต้ทรง เน้นใต้ทรงแต่สำหรับตัวนี้ไม่เน้นใต้ทรงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นลักษณะนี้นะ หมุนมาทางนี้ แบบนี้นะ ชิ้นหน้า ก็จะเป็นไหล่เบี่ยงแบบนี้เนาะคอชิด ตรงนี้ก็ปลายไหล่มีแขนด้าน ซ้ายนะคะ มีแขนด้านซ้าย มาชิ้นหน้าเสร็จแล้วก็จะตัดซับใน1ชิ้น เสื้อตัวนอกโครง1ชิ้นโครงอันนี้เราสามารถใส่เอ็นได้ใส่เอ็นได้นะคะ ใส่เอ็น ดามเอ็นได้ ตัดตัวนอก1ชิ้นแล้วก็ซับใน1ชิ้นใครจะตัดผ้าแก้วเป็นรองโครงก็ได้ แต่แม่หม่องไม่ชอบแม่หม่องก็จะตัดแค่โครง โครงแล้วก็ซับในนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้ ก็จะเป็นชิ้นหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ชิ้นหลังก็จะมี4ชิ้นแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นซ้ายอันนี้จะเป็นขวานะคะกลางหลังแบบนี้ นะคะก็จะตัดซับ1ชิ้นตัวนอก1ชิ้นเหมือนกันนะคะตัดเหมือนกันแต่ข้างหน้า เก็บไป เสร็จแล้ว ก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวแม่หม่องจะทำคลิป ขยี้อีกเนาะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งสำหรับ บรรยายอันนี้เอาอันนี้ไปก่อนนะ บรรยายอันนี้ คือเราไม่ต้องการให้เห็นเกล็ดใต้ทรงอันนี้ไม่ต้องการให้เห็นเกล็ดใต้ทรงอันนี้ อย่างนี้นะเราไม่ต้องการนะคะ ก็เลยจะเก็บลายอันนี้เราวางลายเรามาดูตัวอย่างเราจะทำให้ใกล้เคียงเขาสุดแหละ นี้นะคะ ดูลายนะ ของเขาจะไม่มีเก็บเกล็ดใต้ทรงนะคะก็เขาจะเลี่ยงแล้วก็มาเก็บตรงนี้แทนซ้ายขวานะคะ ซ้ายขวาเก็บตามลายนะคะตรงนี้ลายมันยุ่งใช่ไหมลายเนี่ยเราก็เก็บตามลายผ้าตรงขึ้นมาเก็บตามลายผ้าตรงเนี่ยเก็บให้เนียนสุด ชิ้นนี้จะเป็นผ้าเปล่าๆไม่อัดกาวนะคะชิ้นเนี้ยชิ้นที่เอามาปูนี้นะคะ เมื่อเราเย็บโครงเย็บโครงเย็บโครง เสร็จแล้ว เราจะเอาชิ้นนี้มาปูนะคะสำหรับชิ้นหน้าชิ้นหลังไม่ปูชิ้นหลังเย็บแล้วเย็บเลย ใส่เอ็นใส่โครงอะไรก็แล้วแต่เธอนะคะแต่จะปูสำหรับชิ้นหน้านะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ อันนี้คือกลางหน้า ส่วนอันนี้คือเกรนผ้าตรงเกรนผ้าตรงเนี่ย จะอยู่เอียง เล็กน้อยนะคะเอียงไม่ถึง45องศาหรอกโดยประมาณแต่สำหรับชิ้นเนี้ยถ้าเกิดใช้แพทเทิร์นวางตัดก็ให้ตัดเผื่อผ้าสักหน่อยก็แล้วกันนะคะไม่ต้องตัดมาเล็กๆตามตะเข็บนี้นะให้ตัดเผื่อผ้าใหญ่ๆ ตัดไป วางเกณฑ์ตามนี้ก็จะได้ใกล้เคียงกับ ตัวอย่างของเขานะคะก็จะได้ใกล้เคียงนะคะอาจจะไม่เหมือน แต่มันจะใกล้เคียงนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ได้ดังใจเราเราก็ต้องเอาชิ้นผ้าขึ้นหุ่นนะคะให้เย็บเสร็จก่อนนะเดี๋ยวแม่หม่องจะบรรยายในคลิปต่อไปนะอันนี้คือแพทเทิร์นในส่วนนี้นะคะรีวิวในส่วนของแพทเทิร์นนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นะ เมื่อเสร็จตัวแล้วก็จะเหลือ ในส่วนของแขนนะคะ แขนก็จะเป็นแขน ที่แยกย้วย แล้วก็จะมีสปริงขึ้นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นโดยรวม วงก็จะแยกอยู่ที่ประมาณเศษ1/4ของวงกลมเดี๋ยวจะให้ดูส่วนของแพทเทิร์นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ แยกเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ วางเวลาวางผ้าจะได้ตรงมุม พอดี ตรงนี้ตกเกรนเฉลียงนะคะตรงนี้จะตกเกรนเฉลียง ตรงนี้จะตกเกณฑ์ผ้าขวางหรือผ้าตรงตรงนี้จะตกเกณฑ์ผ้าขวางหรือผ้าตรงทำเกณฑ์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะวางประมาณแบบนี้ ดูตามตารางนี้นะ ตรงนี้ก็จะตกเกรนเฉียง ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะ วิธีเย็บก็เย็บ กลับกับผ้ากาวเหมือนกัน ตัดผ้ากาวมาชิ้นหนึ่ง สองชิ้นซ้ายขวานะคะตัดเหมือนกันนะอันนี้หลังอันนี้หน้า ตัดผ้ากาวมาแล้วเราก็เย็บกลับนะเย็บส่วนนี้ย้ำ กับเย็บกลับผ้ากาวส่วนนี้นะคะย้ำ ย้ำย้ำเสร็จแล้วตัด แล้วก็พลิกกลับเข้าไปนะคะพลิกกลับแล้วรีด ให้เรียบร้อยทั่วทั้งผืนนะ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บ เข้ากลางแขนแบบนี้นะ เย็บเข้าเมื่อตะเข็บนี้ถูกตัดออกอันนี้พับขึ้นไปใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นตะเข็บเนาะเย็บกลับเข้าไปด้านใน เย็บกลับเข้าไปด้านในก็จะได้รูปแบบนี้ ก็จะได้รูปแบบนี้นะ มันก็จะพอกแผกพอกแผกอยู่ด้านบน แบบนี้ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นวงเป็นวงแบบนี้ ให้ดูตัวอย่างพอกแผกอยู่ด้านบนนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ให้รู้กันว่าประมาณนี้ ไม่ต้องเหมือนนะไม่ได้รับปากว่าจะเหมือนแต่เอาให้แบบ ประมาณนี้ลายมือของดิฉันนะคะ โอเคจบการรีวิวของแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ ก็จบลงนะคะเดี๋ยวเราไปดู มาขยี้ในส่วนนี้ของการ เทคนิคการเย็บนะคะในคลิปหน้า นะจ๊ะ พอออกอากาศก็จะเสียง เสลดพันคอไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้านะคะ มาขยี้ส่วนนี้กันนะคะ บ๊ายบาย